เซรินยืนตัวแข็งอยู่ตรงมุมห้องกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือของตัวเอง ดวงตากลมโตจับจ้องชายหนุ่มที่กำลังปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตตัวเองอย่างไม่รีบร้อน ลีแทจุน ยืนอยู่กลางห้องถอดเสื้อนอกออกอย่างเชื่องช้า แผลนอกกว้างเปลือยเปล่าเผยให้เห็นกล้ามเนื้อ ที่สมบูรณ์แบบทุกอิริยาบถของเขาเต็มไปด้วยความเหนือกว่าและทรงอำนาจ แทจุน เสียงทุ้มต่ำ จะยืนตัวแข็งอยู่อย่างนั้นทำไม ขึ้นเตียงซะ เสียงของเขาเรียบนิ่งแต่ในความเรียบนั้นมีแรงกดดันบางอย่างแฝงอยู่ เซรินกำมือแน่นขึ้นหัวใจเต้นรัวด้วยความหวาดหวั่น เธอรู้ว่าเธอไม่มีสิทธิปฏิเสธ แต่ร่างกายของเธอกลับต่อต้านคำสั่งนั้นโดยอัตโนมัติ เซริน เสียงสั่น ฉันนอนได้ที่โซฟาก็ได้ค่ะ เธอรีบก้าวถอยหลังเมื่อเห็นว่าเขาขยับเข้ามาใกล้ แทจุนหยุดมือจากการปลดกระดุมเสื้อแล้วเงยหน้าขึ้นมองเธอ ดวงตาคมกริบฉายแววเย็นชา แทจุน เสียงเรียบ ฉันไม่ได้ถามว่าเธออยากนอนที่ไหน เขาก้าวเข้าไปหาเธออย่างช้าๆราวกับนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อ เซรินรีบเบี่ยงตัวหลบไปอีกทางทว่าฝ่ามือแกร่งของเขากลับคว้าข้อมือของเธอไว้ก่อน เซริน สะดุ้ง ปล่อยฉันนะ เธอพยายามดึงมือออกแต่แรงของเธอเทียบไม่ได้กับเขาเลย แทจุน เสียงเยาะ กลัวอะไร คิดว่าฉันจะสนใจผู้หญิงที่ถูกยัดเยียดมาให้หรือไง ดวงตาของเขามองเธออย่างเย็นชาริมฝีปากหยักได้รูปยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเหยียดหยาม คำพูดของเขาทำให้เซรินเม้มริมฝีปากแน่น หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบรัด เซริน เสียงสั่น งั้นคุณก็ไม่ต้องแตะต้องตัวฉัน ฉันจะทำทุกอย่างที่คุณต้องการขอแค่ให้ฉันมีชีวิตของตัวเอง แทจุนหัวเราะเบาๆก่อนจะกระชากเธอเข้ามาใกล้จนปลายจมูกของเขาเกือบแตะหน้าผากของเธอ แทจุน กระซิบชีวิตของตัวเองงั้นเหรอ เธอลืมไปแล้วหรือไงว่าตอนนี้เธอเป็นของฉัน มือแกร่งบีบคางของเธอเบาๆบังคับให้เธอเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขา เซรินพยายามข่มความหวาดหวั่นเธอรู้ว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับปีศาจที่ไร้ความปราณี แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เซริน เสียงหนักแน่น ร่างกายของฉันเป็นของคุณเพราะข้อตกลง แต่หัวใจของฉันไม่ใช่ ดวงตาของแทจุนฉายแววบางอย่างที่อ่านไม่ออกไปชั่วขณะ ก่อนที่เขาจะปล่อยมือออกจากเธออย่างรวดเร็ว แทจุน เสียงเย็นชา งั้นก็อย่าทำตัวน่ารำคาญ อย่าลืมว่าถึงฉันจะไม่สนใจเธอแต่ฉันก็สามารถทำให้เธอเป็นของฉันเมื่อไหร่ก็ได้ เขาหันหลังให้เธอก่อนจะเดินไปที่เตียงโดยไม่แม้แต่จะมองเธออีก แทจุน อยากจะนอนที่พื้นก็ตามใจ ตอนที่ 4 หัวใจที่ด้านชา ภายในคฤหาสน์ของลีแทจุน เช้าวันแรกของเซรินที่นี่ไม่ได้เต็มไปด้วยความสวยงามเหมือนในเทพนิยาย แต่มันคือกรงขังที่หรูหราแต่ไร้ซึ่งอิสรภาพ เรื่องราวเมื่อคืนยังคงฝังใจเธอถูกชายคนนั้นพยายามขืนใจแอลก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยเพราะเธอหมดสติไป เซรินนั่งอยู่บนเตียงขนาดใหญ่น้ำตาคลอเธอก้มมองดูชุดที่ตนสวมใส่อยู่มันคือชุดที่เธอไม่เคยสวมใส่และไม่คิดจะใส่มันชุดผ้าซาตินเนื้อบางเบาสีเนื้อรัดรูปร่างสั้นถึงหัวเข่าเซรินกัดฟันแน่นที่นี่คือนรกหรือสวรรค์กันแน่เธอมองผ้าปูสีดำสนิทเย็นเยียบใต้ฝ่ามือก่อนจะกวาดตามองไปรอบๆห้องนอนที่หรูหราราวกับของกษัตริย์แต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นเพียงเศษฝุ่นที่ไม่มีความหมาย โคมไฟระย้าห้อยลงมาจากเพดานสูงผนังตกแต่งด้วยลวดลายสีเงินและสีดำ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นดูแพงเกินกว่าที่เธอจะกล้าแตะต้อง หน้าต่างบานใหญ่เผยให้เห็นทิวทัศน์ของสวนกว้าง แต่ก็มีรั้วสูงปิดกั้นไว้ราวกับจะบอกว่าเธอไม่มีวันหนีไปไหนได้ เซริน คิดในใจ ฉันติดอยู่ที่นี่จริงๆสินะ ผู้ชายคนนั้นพูดก่อนเธอจะหมดสติเสียงของเขาดังก้องหูบำเรอฉันให้พอใจ เธอพยายามตั้งสติสูดหายใจลึกแม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว แต่มันก็ต่างจากที่เธออยู่กับแม่เลี้ยงดังคนละโลกก็ว่าได้แต่ความทุกข์ก็มีในใจเช่นกัน ลุกขึ้นมาได้แล้ว เสียงเย็นชาดังขึ้นจากหน้าประตู เซรินสะดุ้งหันไปเห็นคังซอกมือขวาของแทจุนยืนอยู่ที่ประตูสายตาเขาเฉยชาแต่แฝงไปด้วยอำนาจ คังซอกเสียงเรียบนายท่านสั่งให้เธอลงไปข้างล่างตอนนี้และเปลี่ยนชุดที่แขวนอยู่ให้เร็ว เซรินเม้มปากแน่นแต่ก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกเธอลุกขึ้นก้าวไปทำตามที่คังซอกบอกก่อนจะเดินตามคังซอกออกไปทั้งที่ขาของเธอยังสั่นเล็กน้อย ห้องอาหารใหญ่โตแต่ไร้ซึ่งความอบอุ่น โต๊ะอาหารไม้โอ๊กตัวยาวถูกจัดไว้อย่างหรูหราจานกระเบื้องลายทองคำอาหารเช้าหรูหราถูกจัดเรียงอย่างสวยงามแต่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะมีเพียงชายคนเดียวลีแทจุน เขาสวมเชิ้ตสีขาวในเช้านี้แขนเสื้อถูกพับขึ้นเล็กน้อยขณะที่กำลังถือถ้วยกาแฟในมือใบหน้าคมคายยังคงเย็นชาเหมือนเดิม ดวงตาคมกริบจ้องมองเซรินเพียงครู่เดียวก่อนจะเลื่อนสายตากลับไปที่อาหารตรงหน้า ลีแทจุน เสียงเรียบ นั่งลง เซรินลังเลแต่สุดท้ายก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาเธอไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการอะไรจากเธอกันแน่ ทุกคนกำลังทำอะไรกับเธอหญิงสาวนั่งนิ่งก่อนจะเอ่ยออกมาเบาๆ เซริน เสียงเบา ฉันไม่หิว แทจุนวางถ้วยกาแฟลงดวงตาคมจับจ้องเธอราวกับกำลังประเมินบางอย่าง ริมฝีปากบางที่ขยับเบาๆดวงตาหรี่ยาวคู่นั้นก้มต่ำเวลานี้เขาได้เห็นชัดเจนขึ้นมองดูมีความสวยหวานโดยธรรมชาติ พวกเขาคงฝึกผู้หญิงคนนี้มาดี ลีแทจุน หัวเราะเบาๆ อย่ามาทำตัวเป็นเจ้าหญิงสูงศักดิ์หน่อยเลย เธอไม่มีสิทธิ์เลือก เขาหยิบส้อมขึ้นมาตักอาหารเข้าปากอย่างไม่สนใจเธออีก ส่วนเธอได้แต่นั่งตัวแข็งกำมือไว้ใต้โต๊ะหยาดน้ำตาของเธอไหลรินออกมาด้วยความหวาดกลัวพร้อมกับน้อยใจในโชคชะตา เธอถูกขายมาโดยแม่เลี้ยงใจร้าย เธอก็คงเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาต่อสินะ เซริน คิดในใจ เขาคิดว่าฉันเป็นตัวอะไร แต่เธอไม่พูดอะไรออกไปเพราะรู้ว่าเธอไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง กฎของที่นี่มีอยู่ข้อเดียว เชื่อฟัง นั้นคือเสียงเตือนของคนรอบข้างเขา หลังจากอาหารเช้าคังซอกพาเธอเดินชมคฤหาสน์มันใหญ่โตกว่าที่เธอคิดห้องโถงแต่ละแห่งหรูหราไร้ที่ติ ทุกอย่างเป็นระเบียบเปล่งประกายราวกับเป็นโลกอีกใบที่ไม่เคยมีที่ว่างให้กับคนอย่างเธอ คังซอก น้ำเสียงเย็นชา อย่าคิดหนีอย่าคิดต่อต้านอย่าถามคำถามมากเกินไป และที่สำคัญ อย่าเข้าใกล้นายท่านถ้าเขาไม่เรียกหา เซรินกำมือแน่นเธอไม่ชอบที่ตัวเองกลายเป็นเพียงสิ่งที่ถูกควบคุม แต่เธอทำอะไรไม่ได้เลยก่อนที่เธอจะเห็นแม่บ้านเดินถือถาดเข็มยาผ่านหน้าเธอไป หญิงสาวมองด้วยความสงสัยคังซอกจึงพูดขึ้น เข็มยาที่ฉีดให้เธอเมื่อคืนและกำลังจะเตรียมใหม่ในคืนนี้หลังจากที่คุณเทออกมาจากห้องของเธอแล้วผู้หญิงทุกคนจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากคุณแทเมื่อหมดความสำคัญแล้ว คำพูดของคังซอกทำเอาเซรินตัวชาไปชั่วขณะเมื่อคืนเธอจำอะไรไม่ได้เลยเพราะความตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เซรินตั้งสติก่อนจะรีบเอ่ยถาม เขาจะเปลี่ยนผู้หญิงคนใหม่เมื่อไหร่คะ แล้วแต่ความพอใจคุณลีแทจุน เซรินแอบยิ้มออกมาคังซอกรู้ทันรีบเอ่ยขึ้นเสียงเย็น หากไม่พอใจไม่ได้ปล่อยไปแต่ ตายอย่างเดียว เธอเป็นเพียงของที่ถูกซื้อมา ภายในคฤหาสน์หลังใหญ่ที่หรูหราและเย็นเยียบ แสงไฟจากโคมระย้าทำให้ห้องโถงดูยิ่งใหญ่ราวกับวัง เซรินยืนอยู่กลางห้องในชุดเดรสเรียบง่ายที่ขัดกับบรรยากาศรอบตัว เธอรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอม ร่างกายสั่นเทาด้วยความกลัวและไม่แน่ใจ แทจุนยืนอยู่ตรงหน้าเธอดวงตาคมกริบจ้องมองเธอราวกับกำลังประเมินสินค้า น้ำเสียงของเขาเย็นชาไร้ความเมตตา แทจุน นับจากนี้ไปเธออยู่ที่นี่เธอเป็นของฉันจำเอาไว้ เซริน กัดริมฝีปากพยายามควบคุมน้ำเสียง ฉันไม่ใช่ของของใคร แทจุนหัวเราะเยาะดวงตาเต็มไปด้วยความเหยียดหยัน ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ดึงคางเธอขึ้นเพื่อให้สบตากับเขา แทจุน เธอคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกเหรอ เซรินผลักมือเขาออกก้าวถอยหลังแต่เขากลับพูดต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แทจุน อย่าลืมว่าแม่เลี้ยงเธอขายเธอให้ฉัน เธอไม่ใช่อะไรเลยนอกจากข้อตกลงทางธุรกิจ หัวใจของเซรินบีบรัดแน่น เธอรู้ว่าตัวเองถูกขายมาแต่การได้ยินคำพูดนั้นจากปากของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมลงในความสิ้นหวัง รอยแผลที่ซ่อนอยู่ กลางดึกคืนหนึ่งแทจุนกลับมาจากการประชุมธุรกิจที่ต่างเมือง คฤหาสน์เงียบสงัดมีเพียงแสงไฟสลัวจากโคมไฟในโถงทางเดิน แทจุนเดินตรงไปยังห้องของเซริน ตั้งใจจะดูว่าเธอหลับหรือยัง แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปเขากลับพบภาพที่ทำให้เขาต้องชะงัก เซรินนั่งอยู่ที่ปลายเตียงมือของเธอค่อยๆ ปลดกระดุมเสื้อนอนออกเผยให้เห็นรอยฟกช้ำจางๆบนผิวเนียนของเธอ ดวงตาของแทจุนหรี่ลงร่างกายของเขาตึงเครียด แทจุน เสียงเข้ม เธอเป็นอะไร เซรินสะดุ้งเธอรีบดึงเสื้อนอนขึ้นเพื่อปกปิดร่างกาย ดวงตาของเธอตื่นตระหนก เซริน เสียงเบา คุณเข้ามาทำไม แทจุนก้าวเข้าไปหาเธอก่อนจะจับข้อมือเธอไว้ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่รอยฟกช้ำที่ไหล่ แทจุน เสียงเย็นชาแต่กดดัน ใครทำ เซรินเม้มปากแน่นพยายามบิดมือออกจากการจับกุมของเขา แต่แทจุนไม่ยอมปล่อย แทจุน เสียงต่ำ ตอบมา ใครทำ เซริน เสียงสั่น ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ แทจุนมองเธอด้วยความหงุดหงิดและไม่พอใจ เขาไม่เคยสังเกตเลยว่าเธอมีรอยช้ำพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือบางทีมันอาจจะมีมาตลอดเพียงแต่เขาไม่เคยใส่ใจ แทจุน เสียงแข็ง มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เซรินก้มหน้าลงมือของเธอสั่นระริก เซริน กระซิบตั้งแต่ก่อนมาอยู่ที่นี่แล้ว แทจุนชะงักไปเล็กน้อยเขาเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง รอยพวกนี้ไม่ใช่ของที่เขาเป็นคนทำแต่เป็นสิ่งที่ติดตัวเทอมานานแล้ว บางทีอาจจะเป็นผลจากการใช้ชีวิตที่ยากลำบากก่อนที่เธอจะถูกแม่เลี้ยงขายให้เขา หัวใจของเขาบีบรัดอย่างแปลกประหลาด เขาเคยคิดว่าเธอเป็นเพียงของที่เขาซื้อมา แต่ตอนนี้เขาเริ่มมองเธอเป็นคนคนหนึ่งจริงๆ ไม่มีเธอฉันก็หาผู้หญิงคนอื่นได้ เซรินตัดสินใจที่จะหนี เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีที่ไปแต่เธอไม่อยากอยู่ในที่ที่เธอเป็นได้แค่ของเล่นของผู้ชายคนหนึ่ง แต่เธอไม่ทันได้พ้นประตูใหญ่ของคฤหาสน์แทจุนก็มาดักรออยู่แล้ว เขายืนกอดอกมองเธอดวงตาคมกริบและเย็นชา แทจุน เสียงเรียบ เธอคิดจะไปไหน เซริน กำมือแน่น ฉันอยากไปจากที่นี่ แทจุนหัวเราะเบาๆก่อนจะก้าวเข้ามาหาเธอ แทจุน เย้ยหยัน เธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆเหรอ เซริน เสียงสั่น ฉันไม่มีค่าอะไรสำหรับคุณอยู่แล้วนี่ คุณบอกเองว่าฉันเป็นแค่ของที่คุณซื้อมา แทจุนมองเธอด้วยแววตาไร้ความรู้สึก ก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้จนใบหน้าของเขาอยู่ห่างจากเธอไม่ถึงคืบ แทจุน เสียงเย็นชา ใช่ และถ้าเธอหายไป ฉันก็หาผู้หญิงคนอื่นมาแทนได้ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงทะลุหัวใจของเซริน เธอกัดริมฝีปากแน่นน้ำตากลอเบ้าแต่พยายามไม่ให้มันไหลออกมา เซริน เสียงแผ่ว งั้นก็ปล่อยฉันไปเถอะ แทจุนมองเธอนิ่งก่อนจะหัวเราะเย็นชา แทจุน กระซิบไม่มีวัน เขาคว้าข้อมือของเธอแล้วลากเธอกลับเข้าไปในคฤหาสน์โดยไม่สนว่าเธอจะร้องไห้หรือไม่ เพราะสำหรับเขาไม่ว่าเธอจะรักหรือเกลียดเขาเธอไม่มีสิทธิ์ไปจากเขาอยู่ดี การดูแคลนเธอไม่มีค่าในสายตาเขา หลังจากที่เทอามาอยู่ที่คฤหาสน์เซรินพยายามปรับตัวเธอไม่อยากเป็นแค่ผู้หญิงที่ถูกซื้อมา เธอพยายามช่วยงานในบ้านแม้แต่ทำอาหารให้เขาเองแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเฉยชาและคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ เย็นวันหนึ่งเซรินตั้งใจทำอาหารเย็นให้แทจุนเอง เธอใช้เวลาทั้งวันในครัวเตรียมทุกอย่างอย่างตั้งใจหวังว่าเขาจะชอบและอาจจะเห็นเธอเป็นมากกว่าของที่ถูกซื้อมา แต่เมื่อแทจุนเดินเข้ามาในห้องอาหาร เขากลับมองจานอาหารตรงหน้าด้วยสายตาเย็นชา ไม่แม้แต่จะนั่งลง แทจุน เธอทำอะไร เซริน ยิ้มบางๆพยายามกลบเกลื่อนความกังวล ฉันทำอาหารให้คุณ ลองชิมดูสิ แทจุนมองเธอก่อนจะหยิบช้อนขึ้นมาตักอาหารเข้าปาก แต่เพียงแค่เคี้ยวครั้งเดียวเขาก็วางช้อนลงทันที แทจุน เสียงเย็นชา รสชาติแย่ หัวใจของเซรินหล่นวูบมือของเธอกำแน่นอยู่บนตักแต่เธอยังคงฝืนยิ้ม เซริน ฉันจะลองปรับปรุง แทจุน ขัดขึ้น ไม่ต้องเสียเวลา เธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่นี่ น้ำเสียงของเขาไม่ได้เพียงแต่เย็นชา แต่มันเต็มไปด้วยความไม่แยแสราวกับว่าเธอไม่มีค่าอะไรเลย เธอก้มหน้าลงซ่อนความรู้สึกผิดหวัง แต่ในใจลึกๆเธอเริ่มสงสัยว่า เธอควรอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่า แม่เลี้ยงกลับมาและเซรินเลือกปกป้องแทจุน วันหนึ่งขณะที่เซรินกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนของคฤหาสน์ เสียงรถยนต์คันหนึ่งก็ดังขึ้นที่หน้าทางเข้า เธอหยุดชะงักเมื่อเห็นว่าใครกำลังเดินเข้ามา แม่เลี้ยงของเธอ ผู้หญิงวัยกลางคนที่แต่งตัวหรูหราดูเย่อหยิ่ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโลภและความเย็นชา เธอก้าวเข้ามาพร้อมรอยยิ้มจอมปลอม แทจุนที่เพิ่งเดินออกมาจากคฤหาสน์หันไปมองเช่นกัน เขาจำผู้หญิงคนนี้ได้จากข้อมูลที่เขาเคยสืบมา แม่เลี้ยง เสียงอ่อนหวานจอมปลอม เซรินที่รักแม่มาหาเธอ เซรินเม้มปากแน่นมือกำเข้าหากันเธอรู้ดีว่า แม่เลี้ยงไม่เคยต้องการเธอจริงๆ เซริน เสียงเย็นชา คุณมาทำไม แม่เลี้ยง หัวเราะเบาๆ ก็มาหาลูกสาวไง จะแม่เป็นห่วงเธอมากเลยนะ แทจุนมองดูเหตุการณ์เงียบเงียบดวงตาของเขามืดครึ้มเมื่อสังเกตเห็นท่าทีของเซริน เธอไม่ได้กลัวแต่เธอกำลังอดกลั้นบางอย่าง แทจุน เสียงเย็นชา คุณต้องการอะไร แม่เลี้ยงหันไปมองแทจุนดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโลภ แม่เลี้ยง คุณแทจุนคะฉันแค่มาขออะไรเล็กๆน้อยๆ ถ้าคุณให้เงินฉันสักก้อนฉันจะรับเซรินกลับไปและคุณก็จะไม่ต้องดูแลเธออีกต่อไป เซรินชะงักดวงตาของเธอสั่นไหวนี่คือความจริง แม่เลี้ยงไม่เคยต้องการเธอเลยจริงๆ เธอเป็นแค่สินค้าที่ถูกซื้อขายได้เสมอ แต่ก่อนที่แทจุนจะพูดอะไรเซรินก็ก้าวไปยืนข้างหน้าเขา เซริน เสียงหนักแน่น ฉันไม่ไปกับคุณ แม่เลี้ยงเบิกตากว้างทำท่าจะดึงแขนเซริน แต่แทจุนจับข้อมือของเธอไว้แน่น แทจุน เสียงเย็นยะเยือก อย่าคิดแตะต้องเธอ แม่เลี้ยง เสียงสูงขึ้น แต่เธอเป็นลูกของฉัน ฉันมีสิทธิ์ เซริน กัดฟันแน่น ไม่ใช่ คุณไม่ใช่แม่ของฉันและคุณไม่มีสิทธิ์ในตัวฉันอีกแล้ว แทจุนมองเซรินที่ยืนหยัดปกป้องตัวเอง และปกป้องเขาจากการถูกข่มขู่ด้วยความโลภของแม่เลี้ยง นี่เป็นครั้งแรกที่เซรินเลือกอยู่ข้างเขาโดยไม่ต้องถูกบังคับ แทจุนรู้สึกถึงบางอย่างในอก ความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย เขาเคยคิดว่าเธอเป็นแค่ผู้หญิงอ่อนแอที่เขาซื้อมาด้วยเงิน แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอมีหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าที่เขาเคยคิดไว้ และในตอนนั้นเอง เขารู้ว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงที่ถูกซื้อมา แต่เธอเป็นผู้หญิงที่เขาอยากปกป้องไปตลอดชีวิต บททดสอบของมาเฟีย สนามฝึกซ้อมยิงปืนในคฤหาสน์ สายลมเย็นพัดผ่านสนามฝึกซ้อมขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังคฤหาสน์ กลิ่นดินและเหล็กลอยอยู่ในอากาศ เสียงปืนดังแว่วมาเป็นระยะจากกลุ่มชายชุดดำที่กำลังฝึกซ้อมยิงปืนกันอยู่ไกลๆ เซรินยืนอยู่กลางลานกว้างตัวสั่นเล็กน้อยจากแรงกดดันรอบตัว ขณะที่ลีแทจุนนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ไม้สักใต้ร่มไม้ สายตาของเขาเย็นชาและจับจ้องมาที่เธอราวกับนักล่าที่กำลังประเมินเหยื่อ ลีแทจุน เสียงเรียบ เธอรู้ไหมว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนอ่อนแอ เซรินเม้มปากแน่นไม่ตอบอะไรเธอรู้ดีว่าเขากำลังดูถูกเธอแต่เธอเลือกที่จะไม่แสดงความอ่อนแอออกมา ลีแทจุน ยิ้มเย็น มาทดสอบกันหน่อยว่าเธอจะอยู่รอดได้แค่ไหน เขาพยักหน้าให้ลูกน้องคนหนึ่งชายชุดดำก้าวเข้ามาโยนของบางอย่างลงตรงหน้าเธอ มันคือ ปืนสั้นสีดำ เธอเบิกตากว้างมองปืนที่อยู่ตรงหน้าอย่างหวาดหวั่น เซริน เสียงสั่นเล็กน้อย ฉันไม่เคยจับปืน ลีแทจุน หัวเราะเบาๆ ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาที่เธอจะต้องเรียนรู้ เขาชี้ไปที่เป้าซ้อมยิงที่ตั้งอยู่ห่างออกไป ลีแทจุน น้ำเสียงเย็นชา ยกปืนขึ้นแล้วยิงไปที่เป้านั่น เธอกลืนน้ำลายรู้สึกถึงสายตาของทุกคนที่จับจ้องมาที่เธอ มือของเธอสั่นขณะที่ก้มลงหยิบปืนขึ้นมา น้ำหนักของมันหนักกว่าที่เธอคิด นิ้วมือเธอเกร็งขณะที่พยายามจับไกปืน เซริน คิดในใจ ฉันทำไม่ได้
Love to set me free. Listen to me, oh baby.